เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีนำชมเลือกซื้อเลือกอยู่นะครับ ติดถนนลาดยางครับ อยู่อาศัยเหมาะเพราะเดินทางสะดวกเปิดร้านค้าร้านขายของก็ได้สบายเลย ขายน้ำปั่น ขายก๋วยเตี๋ยวนะครับสบายๆด้านหลังก็เป็นแปลงเกษตร ไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับ ติดถนนลาดยาง ราคาเพียง 390,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านพร้อมที่ดินโฉนดครุฑแดงนะครับ รูปแปลงสี่เหลี่ยมสวยๆ บนพื้นที่ 60 ตารางวา มีที่เหลือรอบบ้านครับ ต่อเติมได้อีกเยอะ ตัวบ้านหลังขนาดกำลังพอเหมาะครับ 1 ครอบครัว 1 ห้องนอนนะครับ สภาพยังดีครับ ภายในสวยครับ สวยสะอาดพร้อมอยู่ น้ำไม่ท่วมด้วยนะครับตรงนี้ แล้วก็ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ใกล้นิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรี 5.9 กิโล นิคมอุตสาหกรรมกวางตุ้ง 5.8 กิโล ใกล้อ่างเก็บน้ำ 17 กิโลนะครับ แปลงนี้อยู่ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีน ท่านใดกำลังมองหาที่หาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ